สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง Ploylucky ซึ่งวันนี้เราจะมาดูคนอื่นเล่นกันนะ ไม่ใช่มาเล่นนะ โอเค ดูใครริวก่อน โอ
อะไร
้ เอ้ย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 ตรงนี้ก็จะมี อามาโจพิกหยุดเลย นี่ก็จะมีอามาโจพิกาจูไคริวแฮปปี้นัทและก็ฟูจิกิบานะ คาริกี้อามาโจ เคโคกะ คาบิกอน และก็มาฮอกซี่ โอเค เริ่มแล้ว โอเค ตอนนี้ เราเจอไคริวเข้าป่านะ แล้วอีกฝั่งนะฟอกโกก็มาล่าง ไปดูไคริวต่อ นี่นะทุกคน บอมเหลือ80ทุกคนเห็นด้านบนใช่ไหมคะ ที่มันเขียนเวลาอยู่ แล้วมันก็จะมีเขียนแต้มให้เราด้วย โอเค พวกเขาทำโกกันแล้ว ทุกคนเห็นตัวละครที่อยู่ด้านซ้ายขวาไหม แล้วมันจะไม่มีตอนที่เราเล่นนะ แต่มันจะมีตอนที่เราแข่งเท่านั้น โอเค แล้วพวกเขาทำคะแนนไปได้แล้ว13แล้วฝั่งนี้ก็จะมีแบบเลเวลแล้วก็การทำคะแนน ตอนนี้ทีมพี่เขาเสียเปรียบนะ ส่วนฟอกโก้ก็วิวัฒนาการเรียบร้อย เฮ้ย เอาจริงสองตัวนี้ยังไม่วิวัฒนาการอีกเหรอ โอเค ทีนี้คะแนนกลับมานำเพราะใครริวชูดไป คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อถ้าไม่มีใครชอบก็ออกเลย ไคริวเขาแย่งมาได้ ส่วนก็เหลือแค่ป้อมล่าง พวกเขาวิวัฒนาการเรียบร้อย แล้วพวกนั้นไปบน ไม่ดูป้อมกัน โอ้ยแบบนี้ก็ชูดได้สบายดิทำไมไม่ชูดอ่ะ ทำไมไม่ชูดเมื่อกี้ ดีเลย โอเค แฮปปี้นัทเสกโลให้ แต่ว่าโลของแฮปปี้นัทนะคะทุกคน มันก็ไม่ดีมาก ป้อมบนจะแตกให้พิกาจูชุด พิกาจูชุดไม่ได้ แล้วเลือกท่าฟ้าผ่า อามาโจ ใช้ท่ากระทืบ ส่วนอามาโจอีกตัวยังไม่วัฒนาการ อีก52วิมันก็จะมีเต่ากับโลตองเกิดตรงนี้นะ โอเคเราไปดูกันต่อ พี่เขาเหมือนจะฟาร์มบอลก่อนแล้วค่อยไปชูด เหมือนจะวิวัฒนาการกันไคริวแล้วนะ ไคริว เก่งตรงที่ระยะของมันสูง เห็นไทเรน่ากับนี่ใช่ไหมครับทุกคน โอเคไปดูสถานการณ์ข้างบนมั้ง ดูแย่มาก แล้วปล่อยให้ป้อมแตกไปนะ พวกนั้นชุดไปอีก10แต้ม โอเคเรากลับมาดูไคริวต่อนะเพราะเขาเอาเต่ากันแล้วไม่มีใครเอาโลตอง เต่าจะให้โล่นะคะทุกคน นั้นเต่าก็สำคัญเท่ากับโลตอง ชุด พี่เขากลับมานำได้แล้วนะ แล้วพี่เขาก็ตายไปดูเหตุการณ์ข้างบนมั่ง เหตุการณ์ข้างบนก็ดูย่ำแย่เลย ตอนนี้ป้อมล่างก็แย่พอๆกันนะ ชูดไปกันเยอะมากตอนนี้พี่เขาตามอยู่ ไปดูต่อ มาอาดโลตองกันอยู่นะ ไทริว38แต้มนะทุกคน อามาโจหยุดการบุกของได้แต่มันก็กำลังฟาร์มบัฟของเราฝั่งเราอยู่ ต้องใช้โอกาสนี้รีบชูด เฮ้ยพิกาจูชูดไม่ได้เปิดอยู่ในมูพิกาจูเปิดอยู่ในมูพิกาจู จะไม่พิกาจูไม่รอด เราใช้กรงล้อไฟ อามันโจรอดอะ ตอนนี้ก็กำลังจะเกิดแล้วนะอีก2ตัวใครอยู่แวบกลับบ้าน ยังเหลือฟุจิกิบานะกับลักกี้อยู่ข้างล่าง ตอนนี้เกมยังตามอยู่ให้พวกเขาชูหาวิธีชูไม่ได้พวกเขาก็จะแพ้ เหมือนทุกตัวยกเว้นนี่ก็จะมาลงมานะ ต้องเปิดอยู่ในมูฟอะ มีอยู่ในมูฟนะแต่ทุกคนมีอยู่ในมูฟแล้วนะแต่ไม่ใช้กันนะ แล้วพวกนั้นก็ได้เต่าไป โอเคเราลองไปดูสถานการณ์ด้านบนมั่ง โลต้องเกิด ลักกี้ก็สู้กับเกโคกะอยู่ตรงนี้เกโคกะตาย ลักกี้จะไปเอา โลตองระวังโดน ไม่ได้เอาโลตองเหรอ เฮ้ย จะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้ไหมเนี่ย โอเค ริซาดอนกับอามาโจฝั่งพวกนั้นเขาก็เอาโลตองกันแล้วนะ เหมือนทีมสีม่วง เขาจะไม่ค่อยให้ความสนใจกับโลตองเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้ก็รอกันอยู่นะ ใกล้จบแล้วนะทุกคน จะมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมนะ ต้องพยายามไม่ให้โรตองเข้าป้อมนะ ถ้าโรตองเข้าป้อมมันก็จะช่วยอีกฝ่ายไม่ ให้แบบเขาสามารถทำแต้มได้แบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จ ก็ขออภัยที่เสียงเป็นแบบนี้นะทุกคน สถานการณ์ข้างล่างกับบนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะเขายังไม่สามารถทำลายป้อมได้ ตอนนี้ฟัจิกิบานะ ยังไม่ได้ทำแต้ม ทุกคนตอนนี้มีแต้ม50ยกเว้นอามาโจ แล้วใครจะชนะลองดูดิ ตอนนี้คะแนน 0-4 แล้ว ตอนนี้พวกเขาแย่งชิงกันทันเดอร์อยู่ เลเวลตาม1เวลนะ เกโคกะเอาทันเดอร์อยู่ ถ้าพวกเขาไม่มีใครมาช่วยแบบนี้ ตายกันยกเลยอะแบบนั้นเขาได้ทันเดอร์ไป จะเป็นยังไง เอามาโจเอาทันเดอร์ไปได้ เอามาโจไปชุดป้อมล่าง100แต้ม ส่วนป้อมบนก็ไม่ต่างกัน เกโคกะก็ทำ100แต้ม เหลือป้อมกลางป้อมเดียว แล้วพวกเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหมตรงนี้ เฮ้ยฝั่งยังมี500แต้ม ส่วนฝั่งเขาก็มีแค่200แต้ม พวกเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหม นั้นเราจะตัดไปเลยนะคะ แบบนึงงั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงเหลือ20วิเลยนะ โอเค ไม่ถึง20วิแต่ว่าใกล้จะจบแล้ว พวกเขาไล่อยู่ส่วนคาบิคอนก็จะไปทำแต้มหรือเปล่า เขาไม่ทำแต้มก็ถือเป็นเรื่องดีแล้ว ไปเจอกับใครเร็วใครเร็วไม่ไปทำแต้มนะ ถ้าถือแต้มมันน้อยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะ หมดเวลานะทุกคน ฝ่ายที่ชนะก็น่าจะเป็นสีส้ม ไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าจะเลย โอเคค่ะทุกคนเรามาดูตารางกันดีกว่า ตอนแรกพี่นำแล้วก็ไม่นำ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ